สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปจากการโพสต์ของน้องและแม่เพนโพสต์แรกเป็นความน่ารักของแม่เพนกับน้องลีโอน้องลีโอมีโพสต์ภาพอย่างหล่อเลยนะครับมาพร้อมข้อความว่าถ้ารักแล้วมีทุกข์มากินชาไข่มุกกับเราไหมสักพักแม่เพนโพสต์กลับทันทีว่าชอบกาแฟนะสิเห็นแม่ลูกหยอกล้อกันแบบนี้ก็พาให้เรายิ้มตามไปด้วยเลยนะครับและอีกหนึ่งโพสต์วันนี้น้องไปร่วมแสดงความเสียใจกับแม่สุด้วยนะครับน้องมีโพสต์ไว้ดังนี้ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณยายยมด้วยครับแม่ของแม่สุนารีเป็นกำลังใจให้แม่สุเสมอครับสุนารีราชสีมาและอีกหนึ่งโพสต์จากแม่เพนแม่เพนมีโพสต์ไว้ดังนี้วันนี้นางไปโคราชกับค่ายเดินทางปลอดภัยทุกคนจ้าก็ขอแสดงความเสียใจกับแม่สุด้วยนะครับและก็ขอให้น้องลีโอและทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ